เวลาที่คุณรอคอยผมมาแล้วครับแต่ผมเป็นนูบแล้วครับ ผมยังเล่นไม่เป็นนะครับเล่นยังไงช่วยสอนผมด้วยครับ หาชื่อของคุณแล้วก็แอดผมนะครับ แต่ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ยังใช้ไม่ได้เป็นไรไม่รู้ เฮ้ยอันนี้อะไรคือสิบอะไร เฮ้ยสิบอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอันที่สามคืออะไรกดดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ สุดยอด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยพลาดแล้วเนี่ย โอ้ใช้ท่านหนึ่งสุดยอดเลย หรือว่ามันมันต้องตีสองครั้งก่อนเหรอครับ ผมจะลอง เอื้อ โอ้ยสู้ยากมากเลย โอ้ ยากจังเลย นี่เราไปทำไปซินมะเหรอ น่าจะใช่ เฮ้ยอะไรน่ะ เฮ้ยทำคอมโบได้แล้ว สุดยอด ไปครับไปครับถ้าไม่ได้ยินก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมจะลองต่อยนะครับอุ้ย มานี่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่เลย นี่ตอนที่ผมลงที่ผมวาดได้เหรอ แต่ผมเห็นคนเขาเล่นกันเขาทำแบบนี้ใช่ไหม กดแดดหลบเฮ้ยผมได้แล้วผมทำได้เฉย เฮ้ยมันมีท่ากับหลังเหรอเนี่ย ใครก็ได้ครับเอาไอดีมาให้ผมแล้วผมจะเอามาเขียนนะครับ ทุกคนเลยนะได้เลยครับ แชทมาได้เลย ขอร้องครับขอให้มันมีชนคนแชทด้วยนะครับขอร้องนะครับ ผมอยากเห็นคนแชทเยอะ เจอเฮ้ยข้างล่างเขาบอกจริงจังเดี๋ยวกดดิ ไม่เนี่ย ตรงนี้ใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย what โอ้อะไรเนี่ย โอ้ โหถล่ม เยอะมาก ยอด เอา ว้าย ต่อยฉัน ไม่มีพลังพลังชีวิตวะ งงไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยู่นี่เว้ย เออเออ เฮ้ยเสียงเพลงอะไรอ่ะ ใครรู้เปล่าว่าเสียงเพลงคืออะไรตอนผมตายอ่ะ เฮ้ยที่เป็นตัวอะไร อ๋อปีศาจเดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน เอาตายสิตายโอ้ อืม ตาย ได้ ได้ คุณครับตาย โอเค นี่มันกระบองเหล็กอู้ พี่สาวของฉันอยู่ไหน ท่าสี่คืออะไร จึ๊บ ท่าสองอ่ะ อู้ ท่าหนึ่ง ท่าสอง แกมาแน่ อู้ คอมโบ อยู่ไหนอะอยู่นั่นเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ใครรู้ช่วยบอกผมด้วยว่าคืออะไร เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย มันท่านี้นะ โอ้ย ไม่ใช่หน้าฉันก็อยู่รอดหรอก เฮ้ยบล็อกมีบล็อกด้วยเนาะ ผมโดนอะไรนี่ โอเคครับ ไปกันต่อ แบตเหลือน้อยมาก ไปไปไป เพื่อผู้ชมนะครับ เพราะทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมนี้อันนี้คือนะครับ เพราะอยากให้ผมเล่นเกมนี้นะครับ ผมจะได้ตรงนี้ แล้วก็ตี อะไรเนี่ยเอาสวัสดีเพื่อน ตอนนี้ ไอ้ นี่อันนี้ อุ้ยเมื่อกี้ไปคอมโบได้ยังไง เฮ้ย เจอเข้าไป แล้วเสร็จนี้ เออ เบาๆเซเด โอ้ยไอ้นี่ก็เสียงดังแล้วครับไอ้เซเดเนี่ย เสียงดังทุกวัน ถ้าผมไปล่างผมไปไม่ได้ เฮ้ยได้คอมโบเฉย ทำไมมันช้าจังเลย ช้าเหมือนเต่าเลย เออ อืมจำได้แล้ว เต่า อะอะไรเนี่ย เฮ้ยใกล้ได้แล้วผมจำได้ ลองดู อืม เอ้า หนีไปไหน ต้องเอาให้ฉัน มาแปลงร่างกันนี่อะไรนะ อะตอมิกนั่น แกไม่ใช่อะตอมิกแกว่าเรจูโร่ อ้าวโอ้ทอร์นาโดอันที่สอง นี่ นี่ มานี่เดี๋ยว เดี๋ยวนี่อ่ะ ไปซะ ไป เอาไว้ อายุทอร์นาโด ตึง <laughs> ไป ตรงนี้ ปิ้ว ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย